ชอ นะคะ ต่อไปซออ่านว่า ซอ ซออ่านว่า ชอ อันนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูนะคะคุณครูชวันกรได้
อันนี้ของครูน่ะ
อ่าได้สอนไปแล้วนะคะ
หน้าเรา ใช่ไหม
นักเรียนดูนะ
หาคนอื่นด้วย
นักเรียนปิดไมค์ด้วยนะลูก ต่อไป ตออ่านว่าตอ นะคะแล้วก็ถออ่านว่าถอถอฐานนะคะ ทออ่านว่าทอ ทอผู้เท่าแล้วก็ทอมนโทนะคะ ต่อไปนอเนนนออ่านว่านอดออ่านว่าดอนะคะ ต่อไป ตอเต่าตออ่านว่าตอถออ่านว่าถอ ต่อไปทอทอทหารทออ่านว่าทอทอธงก็อ่านว่าทอเช่นเดียวกัน นะคะต่อไปนอนะคะนอนออ่านว่านอ บอบออ่านว่าบอสำหรับนักเรียนที่เข้ามาใหม่ช่วยปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะปอนะคะปออ่านว่าปอผออ่านว่าผอ
มันลื่นนะครับ
ฝอ ฝอฝาฝออ่านว่าฝอพออ่านว่าพอ นะคะต่อไปฟอฟอฟออ่านว่าฟอก็คือฟอฟันนะคะ พอพออ่านว่าพอ มอ มออ่านว่ามอยออ่านว่ายอ รอ รออ่านว่ารอ ลอ
รอรอ
ลออ่านว่าลอลอลิงนะคะ ต่อไปวอ วอแหวนวออ่านว่าวอสออ่านว่าสอ ต่อไปสอฤาษีนะคะ สออ่านออกเสียงสอเสือออกเสียงสอเหมือนกันนะคะ สอ อ่านว่าสอแล้วก็สอเสือสอก็อ่านว่าสอเช่นเดียวกัน หอหอหีบหออ่านว่าหอลออ่านว่าลอลอคือลอจุฬานะคะแต่ออกเสียงเป็นลอเช่นเดียวกัน ต่อไปอออ่างออ่านว่าอฮอฮอนกฮูกฮออ่านว่าฮอ ทีนี้เราทบทวนเรื่องของพยัญชนะไปแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของสระนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของสระ อืม ความหมายของสระนะคะก็คือการเปล่งเสียงการออกเสียงนะคะตามหลักภาษาที่ถือว่านะคะถือว่าพยัญชนะจำเป็นที่จะต้องอาศัยสระนะคะออกเสียง
ไม่ เป็นรูปภาพ
นะคะออกเสียงได้สระมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดรูปสามสิบสองเสียงนะคะ มียี่สิบเอ็ดรูปสามสิบสองเสียง ต่อไปนักเรียนมาดูสระเสียงสั้นนะคะนักเรียนเราจะแยกสระเสียงนะคะจะเป็นสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว สองอันต่อไปสระอะ อะนี้มีเสียงสั้นนะคะอะเป็นเสียงสั้นต่อไป สระอี อีมีเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ อ่าสระอีก็เป็นเสียงสั้นเสียงที่ออกไปหมดนี้นะคะจะเป็นสระเสียงสั้นทั้งหมดเลยต่อไปสระอือ อือนะคะเขียนเอาไว้ข้างบนพยัญชนะต้น อือ อ่านว่าอือต่อไปสระตัวต่อไปก็จะเป็นสระอุ เขียนอยู่ใต้พยัญชนะต้นถ้าเป็นพยัญชนะสองตัวก็จะ เขียนตัวพยัญชนะตัวที่สองเช่นเดียวกัน หมดเวลาแล้วใช่ไหม อ่ะต่อไปสระเอนะคะ เอเป็นสระผสมระหว่างเอกับอะ เอกับอาอ่านรวมกัน เอ อา เอ ไอ ไอ อะเป็นเอนะคะ ต่อไปสระแอ แอมีเอสองตัว เอ เอ เออะเป็นแอะนะคะเออะเป็นแอะ ต่อไปสระโอนะคะสระโอเป็นสระเสียงสั้น
สั้น
นะคะผสมระหว่างโอกับอะ โออะโออะเป็นโอ ต่อไป
อ๋อ
สระอะไรคะ สระอะไรลูก อ่าสระอนะคะสระอมีเป็นสระผสมสามตัวก็คือ A R อะเป็นอนะคะ A R อะเป็นอ ต่อไปสระเอ นะคะสระเอ A O อะเป็นเอ
เอย
นะคะ A O อะเป็นเอ ต่อไปสระเอีย A E ยอเป็นสระผสมนะคะ
หยอ
A E ยออะเป็นเอีย อ่าต่อไป <laughs> ต่อไปสระเอือนะคะ A อือออะเป็นเอือ นะเป็นสระผสมนะคะเอือ
ไม่รู้ สงสัยว่าแหมยังไง
ใช่เอือ เนี่ยผสมผสมระหว่าง อะไรลูกบอกคุณครูสิคะ สระอะไรเอ่ย A
ละ
ใช่ค่ะ A อือ ออะนะคะ ต่อไปสระอะไรคะ อันนี้สระอะไรลูก
วะ
โอ้โหสระอ้วเก่งมากเลย มีตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไร
ไม่หันอากาศวอแหวนสะ
อ่า มีอะไรคะอยู่ข้างบน
ไม่หันก็
มีตัวอะไรอยู่ด้วย
ไอหันอากาศค่ะ
เออไม้หันอากาศวอแหวนแล้วก็สระ อะนะคะ เป็นอว ต่อไปอ่านว่าอะไรคะนี่
สระ
หรือ
ลึ
สระอาตัวรอลือนะคะหรือ
รอลึ รอแล้วลึ
อืมรอลือ
นาง
ต่อไป
คุณครูสอนลึแล้ว
อันนี้ ลือ หัวออกนอกนะคะ
สลือ
มันจะมีหัวเข้าในแล้วก็หัวออกนอกนักเรียนต้องสังเกตนะคะ ค่ะนักเรียนจะต้องสังเกตดู
นี่สระลือ
อ่าต่อไป
ลึ
สระอะไรคะนี่ต่อไปนี่
สระอำ
สระ เออสระอำนะคะสระอำเป็นจุดลูกน้ำนะคะเออเป็นกลมๆอยู่ข้างบนแล้วก็สระอาลากข้างนะคะอำ
ชอบ ชอบแม่เสีย
นั่นแหละ ต่อไปสระอะไรคะ
สระเอาค่ะ
อ่าสระเอา A R นะคะ A R เป็นเอา สระเอาเป็นสระเสียงสั้นเช่นเดียวกันสระอะไรคะนี่
สระไอไม้มา ม้วนค่ะ
สระไอไม้มลายโอ้น่ารักจังเลยนะคะ เก่งมากเลย อ่า หัวม้วนแล้วก็หัวม้วนข้างข้างในสระอะไรคะนี่ สระอะไรคะ
สระไอไม้มาล
สระไอไม้มลายนะคะโอ้ สระไอไม้ม้วนแล้วก็สระไอไม้มลายต่อไปเป็นสระเสียง เสียงอะไรคะลูก
แต่เราเสียงยาว
เสียงยาว
ยาว
อ่าสระอะไรเอ่ย
สระอา
อ๋อสระอา
สระอา
ต่อไปสระ
สระอีค่ะ
อี ต่อไปสระ
สระ
อือ
อือค่ะ
ต่อไปสระ
อื
สระอูค่ะ
อู ต่อไปสระ
อะไรอู เอ
สระอะไรคะ
เอค่ะ
อะไรเอ
เอ ต่อไปสระ
สระแอ
แอนะคะมีเอสองตัว ต่อไปสระอะไรคะ
สระโอ
สระโอ
อะไรโอ
ล้วนแล้วจะเป็นเสียงยาวทางนั้นเลย ต่อไปสระอะไรคะ
สระอ
สระอ
อะไรอ
ต่อไปสระอะไรคะ
เออ
สระเออนะคะสระเออมี
เออ
เออ
เอและอนะคะ
อ
ต่อไปสระอะไรเอ่ย
สระเอีย
สระเอียสระเอียเป็นสระผสมระหว่าง A E และ
อี
และตัวอะไรคะ
ยอ ยอ
อ่าและตัวยอ ต่อไป
โห
อืม สระเสียงยาวอะไรอีก
สระเสียงยาว สระเอือ
อือ เออืออนะคะเออืออ
เอือ
ต่อไป
เอาอัว
สระ อัว
อัว
นานอากาศแล้วก็วอแหวนนะคะ
วอแหวน
แหวน
ใช่ค่ะลูกเป็นสระผสมนะคะ ต่อไปอันนี้อะไรคะ
มองดูค่ะดอก
สระ
รือ
สระ
อือ
อ้าวรือออกเสียงซิออกเสียงให้คุณครูฟังรือ
ลือ
สระ
รือ
อือ
รือ
ออกเสียงรอเรือไม่ใช่ลือนะรือ
รือ
เรือ
ถูกต้องเก่งมากเยี่ยมมากเลยค่ะปรบมือให้นะคะอ่าต่อไป
รือ ตัวเรา
ลือ
อือ
นักเรียนมีคนแซวคุณครูค่ะตอนนี้อ่าลือนะคะ
ลือ
ได้เออ
ลือ
ลือค่ะลูกใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องเก่ง
ลือ
มาก อ่า ต่อไปนะคะ อ้าวนักเรียนนักเรียนดูรูปภาพ อ้าวนักเรียนดูรูปภาพนะคะ อ่านักเรียนดูรูปภาพลูก นักเรียนดูรูปภาพให้นักเรียนนะคะนำคำศัพท์นะคะนำคำศัพท์ในกรอบนะคะ อ่าข้อความแล้วก็นำไปดูอ่านักเรียนดูรูปภาพมันมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างลูก
เออคน
มีอะไรบ้างคะ หนูมีอะไรลูกมีอะไร
มีคน
อ่ามีคน
สองคนมีคน
มันคืออะไรเอ่ย
เพื่อน
ฮะ
เพื่อน
อ่ามีเพื่อน มีอะไรคะ นางนางเงือกแล้วก็มีอะไรเอ่ย
นางเงือก
มีนางเงือก
แล้วมีอะไรคะ
โอโซนทำไมไม่เรียน
ผีอะไร
เสื้อ
หาง
มีผีเสื้อนะคะ
เสื้อ
ผีเสื้อ
อ่ามีผีเสื้อ มีเพื่อนนะคะ
เสื้อ
อะไรอีก
มีนางเงือก
มีเหยือก
อ่ะดูต่อไป
ผีเสื้อ
เหยือกน้ำ
มีอะไรเหยือก
เชือกน้ำ
เหยือกน้ำมีผีเสื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม อ่านะคะ อ่าตายแล้วไอ enter ไม่ไปหมดแค่นี้ใช่ไหม หมดแค่นี้ไม่ไปหรอ ตายแล้วอ่า อ่านักเรียนดูนะคะเรียงก็คือเพื่อนนักเรียนดูเป็นสระผสมสะกดคำว่าเพื่อนให้ครูฟังสิลูก
คอ
อ
เออ
อะไรคะ
เพื่อนไหม
เรือนอเพื่อนไม่
เอ
เพื่อน
โอ้
เพื่อน
เก่งมากเลยค่ะพอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อนต่อไปคำว่าเหยือก
เพื่อน พอ
หอยอเอือก
เหยือกน้ำ
ยอ
ค่ะ
หอ
เอือ
หอ
ยอเอือกอเหยือก
หอ
นออำนำไม่โทน้ำ
หอยอเอือกอ เหยือกนะคะ นออัม
นำไม่โทน้ำ
นออะไรคะ นออัมนำไม่โท น้ำนะคะเหยือกน้ำต่อไป
น้ำ
ต่ออะไรคะผออี
ผี
ผีอะไรลูก
สอเรือเสือไม้โทเสื้อ
เก่งมากเลยอ่านรวมกันค่ะ
เอื้อ
อ่านรวมกันลูก นั่นแหละอ่านรวมกันเป็นคำว่า
ผีเสื้อ
อ่าเก่งมากเลยค่ะ ต่อไป ต่อไปอะไรอีกคะ อ่านว่าอะไรนี่คำสุดท้าย นางเงือก กดคำว่านางนอ
งอกเงือกนางเงือก
นออะไรคะ
นอเอือกอเงือก
นออางอนาง งอเอือกอ
เงือก
เงือกนะคะนางเงือกอืม เออถูกต้องค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยลูกเยี่ยมมากเลยปรบมือให้ นะคะวันนี้คุณครูต้องขอโทษนะคะ นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ที่พอดีมีเหตุการณ์ติดขัดนิดหน่อยนะคะ ก็เลย อ่าเข้ามาช้านะคะ และพอดีกับคุณครูผู้สอนนะคะ ไม่ได้มาด้วยแล้วก็เลยอ่าคุณครูมาสอนแทนคุณครูที่รับผิดชอบไปนะคะ ลูกขอโทษนะคะ ที่ครูเข้ามาช้า อ่ะเอาอีกอีกแบบฝึกหัดหนึ่งเนาะและก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะคะนะคะ
อ๋อแบบฝึกหัด
เรียนนะคะ ผสมแล้วก็เติมคำในช่องว่าง นักเรียนดูสิคะ มีสระอะไรเอ่ย สระอะไรคะบรรทัดแรก
สระเอื้อ สระเอื้อ
อ่ะสระอะไร
นี่นี่
สระอะไรเอ่ย
เสือ
อ่าแล้วตัวอะไรคะ ตัวอะไรพยัญชนะ
อ๋อเอีย
กอ
เอีย
สะกดสิคะกออะไรเอ่ย กอ เอือ กอเอือ
เอือตอ
เตอเอือ
กอ กอเอีย
กออี
กอเอีย
เอีย
เอียสระเอียนะคะกอเอียเกียต่อไป สอเสือกับสระเอียสออะไรคะ
สอ
สออะไรเอ่ย
เสีย
สอเอียเสียเก่งมากเลยค่ะ
สอเอียเสีย
นะคะ ครับลูกเก่งมากค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปสระเอียรอ
สระเอีย
อ่านว่าอะไรคะ
เลีย
รอเอียเลียนะคะ
สระอีเลีย
อ่าต่อไป อันนี้เป็นพยัญชนะต้นสองตัวนะคะนะคะ มีพยัญชนะต้นสองตัวก็คือพอพานและลอลิงเขาเรียกว่าเป็นพยัญชนะต้นสองตัว แต่เวลาที่เราใส่นะคะ
เอีย
ถ้าเราไปเจอพยัญชนะต้นสองตัวแบบนี้นะคะ เขาจะใส่สระอีที่พยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ นะคะไม่ไม่ไม่ใส่สระอีตรงพอพานนะคะ แต่จะใส่สระอีตรงลอลิงนะคะ พอลอเอียเอียอ่าคอยดูเนี่ยว่าใช่ไหม นี่ นะคะ นักเรียนดูนะคะ พอลอเอียเพลียนะคะ เพลียก็อาการอาการเหนื่อยนะต่อไป สระผสมต่ออ่าสระผสมตัวต่อไปคือปอ
ปอ
ปออะไรเอ่ย
เอียเปีย
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะปอเอียเปียนะคะ ต่อไป ต่อไปตัวคอควายคออะไรคะ
คอเอียเคีย
คอเอียเคีย
เอีย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืมเก่งมากเลยนะคะ ต่อไป มอ
บอเอียเมีย
มอเอีย
เบีย
โอ้โหเก่งมากมอเอียเมียนะคะ ต่อไปบออะไรคะ บออะไรลูก
บอบอเอียเวียเบีย
บอเอีย
ยาเบีย
อ่าบอเอียเบียนะคะ เก่งมากสำหรับแบบฝึกหัดอันนี้นะคะลูก อืม เยี่ยมเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยม อ่าเก่งมากลูกอ่า อันนี้คุณครูให้ลูกโป่งให้เอาไหม
ลูกโป่ง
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 อ่านักเรียนลูก
ดูให้ลูกโป่ง
มีให้อีกเยอะ อ้าวนักเรียนค่ะลูก วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบแบบฝึกหัด อันนี้เพียงเท่านี้เดี๋ยววัน วันศุกร์หน้านะคะ เราก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะ อ่าอันนี้วันนี้นะคะครูตาก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็ ขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเรียนอาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่คุณครูก็ขออภัยด้วยนะคะ
อืม
นะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เรียนเสร็จ
แล้วครับ
มัน เตรียมแป๊บเดียวเสร็จ
ต้นครับ
แต่ นั่นแป๊บเดียวเอง
ปิดปิดปิด
เดี๋ยวปิดก่อน
อายุมาพวกนั้น
ทำไมถึงไปไหม ไปกันเถอะ Let's go ไป เอาคุณครูไปแล้ว
แม่อย่าลืม
เดี๋ยวดูเพื่อนๆก่อน ดูเพื่อนๆก่อน อ๋อ ไม่มีนานะเลย
อะไร
นานะหายอ่ะนานะ ไหน นานะ
ไม่รู้เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เดือนหนึ่งหนึ่ง
อะไรอะไร กี้ในนานะ นานะ นานานานะ เดี๋ยวหานานะ โนอานาโนอานะ นานะอยู่ไหนอ้า ดีนะที่ไม่ ไม่ไปเหรอ อะไรเนี่ยไม่ปิดเหรอจะคุยกันเหรอ
ไม่เลย
อันนี้ปิดเสียงแล้วใช่ไหม
จะคุยกันใช่ไหมไม่ปิดเหรอ
เฮ้ยเรื่องนี้
มิกกี้ ไบโอ
โอ้ย มิกกี้ไม่
ทำไมมิกกี้ไม่เปิดเสียง
ไม่ปิด ไม่ปิดเหรอเพื่อน
ทำไมถึงไม่ปิดอ่ะ
ไบโอได้ยินนะครับ
ได้ยินค่ะ ลองปิด
จบแล้วทำไมมันไม่
มิกกี้
จบหรือยัง
ไม่
มิกกี้ เปิดเสียง
ไอโอ
เออเออเออ
เปิดแล้ว เปิดแล้วใช่ไหม
โอ
เอาทำไมไม่ออกเลย
แล้วมิกกี้ได้เปิดเสียงใน
ไอโอ
ก็ออกสิ
ไอโอ
ในโทรศัพท์มิกกี้ไหม
ไม่เลย
เขาออกออกตรงไหน
ไอโอ
โทรศัพท์ออกไม่ได้
ไอโอ
ใน ตอนนี้เสร็จแล้ว
ไอโอ
คุณคุยกับวิกกี้ไหมล่ะไม่จะออก
คุย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวควร
โอ้โหลดก็ได้
ไบโออยู่ฝั่งนั้นแล้วเหรอ
เนี่ยมันออกไม่ได้คุณครูคุณครู คุณครูออกแล้วแล้ว
ไลน์หาวิกกี้ไหมออก
มิกกี้มิกกี้
ครูเลิกแล้ว
สัญญาณมิกกี้ไม่ดีหรือเปล่าทำไมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ มิกกี้สัญญาณเธอไม่ดีเหรอ
พี่โยขอ statement ให้ยังเนี่ย
ทำไมไม่ได้ยินเสียง มิกกี้เธอลองพูดสิ
คือให้ทำอะไรเนี่ยไม่ทำเลยใช่ไหม
มิกกี้ปิดเสียงเหรอ
สวัสดีมิกกี้
เอ้ย
อืมยังไงเดี๋ยว
เราจะพูดกับมิกกี้ทำไมเอ่ย
อยากพูด
วันนี้นำนะไม่อยู่อ่ะ
แล้วนานะไปไหน
ไม่รู้สิ เออ เริ่มไปทีละคนแล้วนะ ทำไมมันเริ่มไปทีละคนแล้ว ปิดกันแล้ว
อืม
มีเพื่อนเลย
เหลือสามคน
โอเค
คุยกันตรงนี้แหละ
ทำไม
ห้องกีตาร์อะ สามทับสองอะ เธออยู่ปหนึ่งทับอะไรแล้ว
หนึ่งทับหนึ่ง
หนึ่งทับหนึ่งเหมือนเราเลย แล้วก็อยู่ปหนึ่งทับหนึ่ง มิกกี้ล่ะ นิกกี้อยู่ปปไหน
ครับผม
ยังไปยังไง
สามารถจะคุยกับเพื่อน
มันเอาตรงไหน
กี้
ใช่ นิกกี้เธออยู่หนึ่งทับอะไรแล้ว
ก็
นิกกี้
เป็นไงเป็นไงเนี่ย เนี่ย
นิกกี้
พูด มันเป็น
เธออยู่หนึ่งทับอะไร
ออก
ยังอยู่เหรอ
หนึ่งทับหนึ่ง
เอายังแล้วทำไมเอาออกทำไม
หนึ่งทับหนึ่งเหรอ
แล้วทำไมต้องเอาเอามาสิ
กีตาร์
ตกลงหนูจะเรียนไหมหนูจะเอาอะไรออก
นิกกี้เธออยู่หนึ่งทับหนึ่งเหรอ
เพื่อนเขายังเรียนอยู่เลย
นิกกี้
กีตาร์
เอาอะไรออก
นิกกี้เธออยู่หนึ่งทับหนึ่งใช่ไหม
เอาตรงไหน
เอาอะไรออกมาบอกสิ
เอ้ย
เรียนห้องก้อยเรียนห้องก้อยอ่ะ
ไม่อะไร
เอ้ย
เปลี่ยน อะไร
เอ้ย
อะไร
เราจะวางสายแล้วนะ วางแล้วนะ
ได้เลย
หนึ่งสอง สาม
เอ้ย วางตรงไหนที่นี่
เดี๋ยวคอยคุยกับเพื่อน
ก็ ชวนแอลกอฮอล์มาดูแบบ เดี๋ยวอ่ะ เยอะแยะ
ขโมยเลยนะเอ้ย เรียกพี่อ๋อม
คุยกับเพื่อนกันนะ
อ๋อ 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 เอาเลย
มิกกี้กีตาร์วางสายแล้วอ่ะ มิกกี้ยังไม่วางสายเหรอ มิกกี้ กีตาร์ วาง
ออก วาง เดี๋ยวเอากลับมาคืนนะ นี่มาแล้วมา
ไบโอ อะไร
เก๋
ของบางสายตรงไหน ออกจาก
ออก
จบแล้ว เรียนจบแล้ว
แต่เดี๋ยวเขาก็ออกเองนั่นแหละ
ออกไปตรงนี้ ครูก็ไม่ได้ปิดไอ้เนี่ย
ทำอะไร
เรียนเสร็จแล้วใช่ไหม
บ๊ายบายมิกกี้ซะได้ทำงานละ
อืมไม่คุยกับมิกกี้เลย เอ้าจะคุยกับมิกกี้อันนี้หนูนี่เฉยๆ คุยกับมิก ไลน์ไปหา
ได้ไหมลูก เอาไปก่อนเอาไปก่อน เอาไปก่อน แดง เขาเล่นเกม